แล้วก็เอาอีกหนึ่งช่อนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ
สี่มุมที่เราเจาะไว้นะคะ สอดจนครบสี่มุม
ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ เราก็จะใช้ประโยชน์จากถ้วยโยเกิร์ตที่เรากินทุกเช้าแบบนี้นะคะถ้วยโยเกิร์ตที่เหลือจากที่เราทานแล้วนะคะเรามาใช้ประโยชน์จากขวด จากถ้วยโยเกิร์ตกันเลยนะคะ ว่าเราจะปลูกอะไรดีนะคะถ้วยโยเกิร์ตใบนี้นะคะ เราจะปลูกเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ลักษณะสองถ้วยนะคะสองถ้วยประกบกันแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องเจาะรูนะคะ ต้องเจาะรูเขานะคะ เพื่อยึดสองถ้วยนี้แล้วเราก็จะเปิดก้นนะคะหนึ่งถ้วยข้างบนนะคะ เพื่อเอาต้นไม้ปลูกตรงนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูให้ระบายน้ำตรงนี้นะคะเอาไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเจาะรูระบายน้ำก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เจาะรูระบายน้ำก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูก พลูบราซิลกันนะคะ เราจะปลูกพลูบราซิล รู้สึกว่าพลูบราซิลของเรานะคะ กำลังงามเลยนะคะ ที่เราเพาะขยายไว้เราก็เลยอยากได้ต่อเลยนะคะ เพื่อนๆคะเมื่อเราจะเอาสองถ้วยนี้ประกบกันนะคะ ให้เราดูตรงที่ตรงนี้นะคะ ตรงสติกเกอร์ของทั้งสองนะคะ เรามาวัดก่อนเลยนะคะ มาวัดก่อนเลยนะคะแล้วก็เจาะรูให้ตรงกันนะคะนี่นะคะ เจาะรูข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้ กับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาคลิปล็อกยึดนะคะ เราก็จะได้หนึ่งมุมแล้วนะคะ เราก็ขยับมาฝั่งนี้นะคะ เพื่อจะได้ฝั่งละสองข้างนะคะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ พอได้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็มาฝั่งนี้เลยค่ะ เราก็กะว่าเราจะยึดเขาติดกันสองถ้วยนะคะทำลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดก้นขวดนะคะ ให้เป็นรูนะคะ เพื่อเราจะปลูกต้นไม้นะคะ เราใช้หัวแรงได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีกรรไกรนะคะ แล้วก็ไม่มีคัตเตอร์คมๆเราก็ใช้หัวแรงนะคะ เจาะไปเรื่อยๆนะคะ เจาะไปเรื่อยๆนะคะ ให้รูเขาใกล้ๆกันแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ เปิดก้นขวด เปิดก้นถ้วยโยเกิร์ตได้เลยนะคะ แล้วก็ทำรูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เจาะรูไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนเขาสามารถเปิดช่องนี้ได้นะคะ นี่ค่ะเราก็ใช้แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีคัตเตอร์เรามีหัวแรงก็ใช้หัวแรงได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงก้นถ้วยโยเกิร์ตก็จะมีความหนา การตัดก็จะยากขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราใช้หัวแรงก็จะง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องเจาะรูทีๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาหลุดได้ง่ายแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราเจาะมาได้แล้วนะคะ เรามาชนตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดลงไปนะคะ เราก็จะเป็นก้นถ้วยที่เปิดแบบนี้นะคะ เราก็เอาก้นถ้วยนี้แหละค่ะ ไปเป็น ปากกระถางนะคะสำหรับปลูกพลูบราซิลกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ลูบคมให้เขาไม่บาดนะคะ ไม่ให้เขามีคมมีความคมนะคะลูบเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เจาะทำที่ห้อยแขวนเขาเลยนะคะ เจาะทำที่ห้อยแขวนเลยนะคะ เจาะให้ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลวดกะดูนะคะ ว่าเราเจาะไปแล้ว1รูแบบนี้นะคะ เราก็มาดูฝั่งตรงข้ามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำที่ห้อยแขวนได้เลยค่ะ วิธีการติดถ้วย2ถ้วยนี้นะคะ ข้างบนนี้จะเป็นที่ปลูก ข้างล่างนี้จะเป็นที่ระบายน้ำนะคะ เราก็หารูที่เราเจาะไว้นะคะ ที่เราเจาะไว้ที่เขาใกล้เคียงกันนะคะ ที่เราเจาะไว้ ตรงไหนที่ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ ที่เราเจาะไว้แบบนี้นะคะ เราก็เอาคลิปล็อกของเรานะคะ สอดไว้ก่อนเลยนะคะ สอดไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดึงให้ตึงอีกทีหนึ่งนะคะ เราสอดแบบนี้นะคะ สอดแบบนี้ สอดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาสอดฝั่งข้างล่างไว้ แบบนี้นะคะ คลิปล็อกก็จะอยู่ด้านบนนี้นะคะ เขาจะยังไม่หลุดนะคะ เพราะว่าเขามีหัวที่ไม่หลุดออกมาจากรูที่เราเจาะนะคะ เราก็มาสอดข้างล่างแบบนี้ไว้แบบนี้นะคะ เราก็สอดให้ครบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดึงทีเดียวนะคะเราก็ค่อยดึงทีเดียวนะคะ ค่อยดึงคลิปล็อกให้ตึงอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ได้ครบ4มุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดึงคลิปล็อกกันเลยค่ะ ถ้าหัวเขายังไม่ตรงนะคะ เราก็หมุนหัวเขาให้ตรงนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็ วิธีการยึดถ้วยโยเกิร์ตนะคะ เราเอาคลิปล็อกสอดไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงคลิปล็อกที่เราสอดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงมาให้หัวเขาอยู่ตรงด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงค่อยๆดึงหางที่เราสอดไว้แบบนี้นะคะ ที่สอดไว้แบบนี้นะคะ ให้ติดกับรูด้านบนนะคะ ที่เราเจาะไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ สอดกลับคืนเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นการยึดขวด2ถ้วยโยเกิร์ตทั้ง2ใบนี้นะคะ ให้ติดกันนะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำได้เลยนะคะทำวิธีง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะ แค่เจาะรูแล้วเราก็เอาคลิปล็อกยึดแบบนี้นะคะ พอหนึ่งฝั่งยึดได้เราก็ทยอย เอาปลายของคลิปสอดแบบนี้นะคะ สอดไปจนครบที่เราเจาะรูแล้วก็ใส่คลิปล็อกไว้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมีที่ปลูกต้นไม้แล้วก็เจาะรูระบายน้ำไว้แล้วนะคะ เราก็จะตัดคลิปล็อกออกนะคะ เราก็หาที่แขวนมาใส่มาแขวนเลยนะคะ ค่ะเราก็ใช้ลวดนี้นะคะ ใช้ลวดงอที่เราเจาะรูไว้ที่แขวนไว้นะคะ ใช้ลวดงอแบบนี้แล้วเราก็คล้องเลยนะคะ คล้องแบบนี้เข้าไปเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็บีบลวดนะคะ บีบลวดขึ้นมาแบบนี้นะคะ บีบลวดขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะได้ที่แขวนลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หาลวดอีกเส้นหนึ่งนะคะ เอาลวดเส้นตรงแบบนี้นะคะ เราก็งอปลายไว้ทำที่แขวนต้นไม้ แล้วก็ข้างล่างนี้เราก็งอ ทำเป็นที่แขวนตะกร้าแบบนี้นะคะทำเป็นที่แขวนตะกร้าแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็ใช้เป็นที่แขวนลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาต้นไม้มาปลูกกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราทำที่แขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ไปเตรียม พลูด่างพลูบราซิลกันเลยนะคะ เราก็ไปเตรียมพลูบราซิลกันเลยนะคะ ใช้ฟองน้ำนะคะ เราไปตัดพลูบราซิลมาแล้วนะคะ เราใช้ฟองน้ำม้วนนะคะ แล้วก็เอา มะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับเล็กน้อยนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มัดไว้เลยนะคะเอาหนังยางมัดไว้นะคะ เป็นช่อไว้เลยนะคะ เรากะไว้ประมาณ2ช่อ เพราะว่าถ้วยโยเกิร์ตไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็เตรียม มะพร้าวสับและดินลงถ้วยไว้รอเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะอันนี้คือ2กระถางที่เราขยายพลูบราซิลไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็รากเดินดีแล้วก็ด่างสวยทุกใบเลยนะคะ นี่นะคะที่เราขยายไว้ แล้วก็นี่เราก็ขยายไว้อีกหนึ่งกระถางเช่นกันนะคะ จะเป็น2กระถางไว้ในถ้วยโยเกิร์ตแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามัดเขาไว้แบบนี้นะคะ มัดเขาไว้กับ เป็นช่อแบบนี้ไว้นะคะ แล้วมัดด้วยฟองน้ำแล้วก็ มะพร้าวสับนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเขาปลูกลงไปในนี้เลยนะคะ ลงไปในนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ลงไป2ช่อเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นอ่อนนะคะ ยังไม่มีลายด่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูผลงานของเขานะคะ ว่าเขาจะด่างสวยเหมือน2ต้นที่เราขยายไว้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เราก็ขยายเพิ่มเลยนะคะ เราก็เอาใส่แบบนี้ไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้มุมสวยๆกับพลูบราซิล อยู่ในขวดโยเกิร์ตนะคะ มาปลูกพลูบราซิลแบบนี้สวยน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็กระถางนี้นะคะ ที่เราเพาะขยายไว้เขาก็รากเดินดีนะคะ แล้วก็กระถางนี้นะคะกระถางสีส้มนี้นะคะ อยู่ในขวดน้ำอัดลมเหมือนกันนะคะ อันนี้ในขวดน้ำอัดลม แต่อันนี้อยู่ในถ้วยโยเกิร์ตแบบนี้นะคะ เราก็จะได้พลูบราซิลสวยๆอีกหนึ่งกระถางอยู่ในถ้วยโยเกิร์ตแบบนี้เลยแหละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราใช้ประโยชน์จากถ้วยโยเกิร์ตที่เรากินทุกเช้านะคะ มาปลูกพลูบราซิลในลักษณะแบบนี้เอาฝาถ้วยชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาพลูบราซิลที่เรามีในสวนนี้แหละค่ะ มาปลูกแบบนี้สวยน่ารักมากเลยแหละค่ะ นี้ที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมนะคะ ปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมเขาก็สวย อันนี้เราก็แต่งขวดน้ำอัดลมแล้วก็เอาตุ๊กตาที่ต้นเดฟของเรานะคะ หลุดออกจากลวดนะคะแล้วก็เอามาห้อยด้วยพลูบราซิลแบบนี้ก็สวยน่ารักค่ะและนี่อีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่เราเอาของที่เหลือใช้นะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราเอาถ้วยโยเกิร์ตมาทำแบบนี้นะคะทำแบบง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆลองทำได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้อีกหนึ่งมุมสวยๆไปแต่งสวนน่ารักน่ารักเลยละค่ะ แล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ